กองทัพอียิปต์เป็นหนึ่งในกองกำลังต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกยุคโบราณในช่วงสมัยอาณาจักรใหม่ ซึ่งก่อนหน้านั้นอียิปต์ต้องใช้อาวุธที่หาง่ายๆตามธรรมชาติอย่างเช่นกระบองหิน หอกปลายไม้ ขวาน คันธนู และลูกศรเพื่อต่อสู้กับชนเผ่านูเบียนและลิเบียที่อยู่ใกล้เคียง แต่เมื่อ Hyksos กองทัพที่บุกรุกมาจากซีเรียเมื่อประมาณปี 1650 ปีก่อนคริสตกาลมาพิชิตอียิปต์ได้ด้วยอาวุธที่เหนือชั้นกว่า หลังจากนั้นก็เกิดการพัฒนาด้านอาวุธของกองทัพอียิปต์อันเกรียงไกร และในวันนี้ Abdulthaitube ได้คัดสรรสิ่งที่น่าสนใจมาให้ชมกัน ใน 9 อาวุธอียิปต์โบราณที่ขับเคลื่อนกองทัพของฟาโรห์จะมีอะไรบ้างไปชมกันครับ 1. โล่ไม้และหอกปลายทองสัมฤทธิ์ กองทัพอียิปต์ก็เหมือนกับกองทัพโบราณส่วนใหญ่ คือมีกองทหารที่ถือโล่ไม้ในมือซ้าย และถือหอกปลายทองสัมฤทธิ์ในมือขวา พลหอกชาวอียิปต์จะโจมตีศัตรูในรูปแบบการเกาะกลุ่มที่แน่นหนา ความยาวของหอกจะทำให้นักรบชาวอียิปต์ต่อสู้กับศัตรูได้โดยใช้เกราะป้องกัน ส่วนปลายที่ทำมาจากทองสัมฤทธิ์นั้นมีความแข็งแรงและแหลมคมพอที่จะเจาะเกราะหนังของทหารราบฝ่ายศัตรูได้ และที่สำคัญหอกยังมีราคาถูกอีกด้วย 2. Javelin หรือแหลน Javelin หรือแหลนคืออาวุธโบราณที่มีลักษณะเหมือนหอกแต่น้ำหนักเบากว่า ใช้สำหรับพุ่งปาใส่ข้าศึก ในขณะที่หอกจะใช้ทิ่มแทงในระยะประชิด ทหารของอาณาจักรใหม่จะพกพาแหลนด้วยการสะพายไว้ที่ไหล่เหมือนลูกธนู หากเกิดเหตุการณ์ในระยะประชิด แหลนก็สามารถพุ่งใส่ศัตรูได้จากด้านหลังโล่ แต่หน้าที่หลักของแหลนคือการเจาะเกราะด้วยการพุ่งในระยะไกลเพื่อโจมตีรถลากหรือโจมตีแนวทหารราบซะมากกว่า ชาวอียิปต์ติดตั้งปลายแหลนของพวกเขาด้วยใบมีดที่เป็นโลหะรูปเพชรทำให้ง่ายต่อการเล็งเป้าหมาย และติดตั้งด้ามจับไม้ที่มีความสมดุลและแข็งแรงเพื่อประสิทธิภาพในการโจมตี 3. Battle Axe Battle Axe เป็นขวานนักรบของอียิปต์เป็นอาวุธสำรองที่ติดอยู่ใต้เข็มขัดของนักรบ หรือสะพายไว้ที่ไหล่ในการพกติดตัวไประหว่างการต่อสู้ในระยะประชิด มันสามารถเจาะทะลุเกราะของศัตรู หรือทำให้บาดเจ็บด้วยการโจมตีที่รุนแรงได้ ในยุคก่อนหน้าของประวัติศาสตร์อียิปต์เมื่อศัตรูไม่สวมชุดเกราะ ใบมีดของขวานจะมีลักษณะครึ่งวงกลมหรือรูปพระจันทร์เสี้ยว ออกแบบมาเพื่อให้เกิดบาดแผลลึกไปยังส่วนที่ไม่มีการป้องกัน พอเอเลียตกล่าวว่าในช่วงก่อตั้งอาณาจักรใหม่ อียิปต์ต้องเผชิญกับกองทัพฮิตไทต์และกองทัพซีเรียที่ต่างก็สวมเสื้อหนังหุ้มเกราะเอาไว้บนอก ใบมีดขวานจะแคบลงและเป็นแนวตรงมากขึ้น เหมาะแก่การเจาะทะลุเกราะ 4. Mace-Ax นักโบราณคดีได้ค้นพบหลักฐานของอาวุธอียิปต์ที่เรียกว่า Mace-Ax เป็นหนึ่งในอาวุธที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ว่ากันว่าเริ่มขึ้นตั้งแต่ 6,000 ปีก่อนคริสตกาล ชาวอียิปต์เคยติดอาวุธนี้ด้วยด้ามที่จับแบบธรรมดาที่ทำจากด้ามไม้โดยมีหัวเป็นก้อนหิน แต่ในช่วงอาณาจักรใหม่ พวกเขาก็พัฒนาการออกแบบที่อันตรายยิ่งขึ้นด้วยการเพิ่มใบมีดทรงโค้งที่ฝังอยู่ในหัวไม้ที่เป็นของแข็ง พอล เอเลียตกล่าวว่านี่เป็นอาวุธที่เป็นของอียิปต์อย่างแท้จริง มันเป็นอาวุธที่มีพลังพิเศษอยู่ในตัวเอง 5. Short Sword ดาบสั้นและกริชไม่ใช่อาวุธทั่วไปของอียิปต์ก่อนที่ Hyksos จะนำเสนอความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีจากการหล่อทองสัมฤทธิ์เมื่อถึงตอนนั้นจึงเป็นไปได้ที่อียิปต์จะสร้างดาบสั้นที่แข็งแรงพอที่จะรับแรงของการต่อสู้ได้ เนื่องจากทองสัมฤทธิ์ไม่ใช่โลหะที่แข็งแรงที่สุด ดาบบางเล่มจึงหล่อเป็นชิ้นเดียวทั้งใบมีดและด้ามจับเพื่อให้มีความแข็งแรงเป็นพิเศษ ดาบสั้นอียิปต์โดยทั่วไปจะมี2ประเภท แบบแรกจะเป็นรูปกริชซึ่งมีจุดที่คมมาก ซึ่งหน้าที่ของมันคือใช้แทงศัตรูในระยะใกล้ ส่วนแบบที่2นั้นจะยาวกว่า หรือที่เรียกว่า butter knife มีความโค้งมน ดาบเล่มนี้นั้นมีไว้สำหรับฟันศัตรูจากระยะที่ปลอดภัยกว่า และมันแข็งแกร่งพอที่จะต่อสู้โดยที่มีดไม่หักไม่งอเมื่อถูกกระแทกอย่างแรงบนโล่หรือดาบของศัตรู 6. Khopesh อาวุธอียิปต์ที่โดดเด่นและน่าเกรงขามที่สุดของอาณาจักรใหม่ก็คือดาบโค้งที่เรียกว่า Khopesh ที่มีใบมีดอันโดดเด่นโดยมีด้านคมอยู่ที่ด้านนอกของส่วนโค้งเหมือนกับดาบสั้นซึ่งไม่ใช่ด้านในเหมือนกับเคียว ในอียิปต์โบราณ Khopesh นั้นหมายถึงขาหน้าของสัตว์คล้ายกับคำภาษาอังกฤษว่า dog leg ชาวอียิปต์ต้องเป็นหนี้บุญคุณของชาว Hyksos อีกครั้งสำหรับอาวุธที่ถูกพัฒนาขึ้นมาอย่างเป็นเอกลักษณ์นี้ซึ่งอาวุธนี้มักจะอยู่ในภาพวาดฝาผนังเป็นภาพที่ฟาโรห์ใช้โจมตีกองทัพศัตรูยกตัวอย่างเช่นภาพพระราชาตุตันคามุนถูกฝังไว้กับ Khopesh ทั้งสองด้ามส่วนในสงครามโบราณ Khopesh จะทำหน้าที่เป็นอาวุธรองจากขวานหรือดาบสั้นเพื่อโจมตีศัตรูในการต่อสู้จากระยะประชิด 7. Composite Bow ก่อนการรุกรานของ Hyksos ชาวอียิปต์ยังอาศัยธนูของตัวเองในการป้องกันผู้รุกรานซึ่งเป็นคันธนูและลูกธนูธรรมดาที่ทำจากไม้ชิ้นเดียวแต่ชาวซีเรียได้แนะนำให้พวกเขารู้จักกับคันธนูที่พกพาสะดวกและมีความแม่นยำสูงของ Composite Bow ซึ่งเป็นอาวุธที่สลับซับซ้อนและมีราคาแพงซึ่งทำจากไม้หลายชั้นเขาสัตว์และเส้นเอ็นที่โค้งลงเพื่อสร้างแรงที่เหลือเชื่อ เอเลียตกล่าวว่าคันธนู Composite Bow กลายเป็นอาวุธพิเศษของอียิปต์พวกเขามีนักธนูเพียงไม่กี่คนเท่านั้นพวกเขามีกองพลธนูเพียง50คนซึ่งทำหน้าที่เป็นกองทหารหน่วยโจมตีเร็วทั้งหมดจะยิงใส่ศัตรูในครั้งเดียว 8. Chariots ก่อนที่ม้าจะมีขนาดตัวที่ใหญ่พอที่จะขี่เข้าสู่สนามรบได้ Chariots นั้นเป็นเครื่องจักรสงครามที่รวดเร็วและน่ากลัวที่สุดอย่างหนึ่งและอีกครั้งที่ Hyksos เป็นคนที่แนะนำให้ชาวอียิปต์ได้รู้จักกับรถม้าไม้ที่มีน้ำหนักเบานี้ พอเอเลียสกล่าวว่าชาวอียิปต์ปฏิบัติต่อรถม้าเหมือนแท่นอาวุธที่เคลื่อนที่เร็วซึ่งควบคุมโดยคนขับรถม้าศึกและนักรบ Chariots นั้นจะวิ่งไปรอบสนามรบโดยมีนักรบบังคับเพื่อพุ่งเข้าหาศัตรูด้วยลูกศรจากคันธนูแบบรวดเร็วราวกับปืนกลโบราณ จากบันทึกสงครามโบราณได้บ่งบอกถึงรูปแบบของ Chariots ขนาดใหญ่ที่มีจำนวนมากกว่า100ทีมที่มักจะโจมตีศัตรูจากด้านข้างและด้านหลังอย่างโหดร้ายความเร็วและความคล่องแคล่วของ Chariots จากอียิปต์นั้นเข้ากันได้ดีกับอาวุธต่างๆของอียิปต์ 9. Scale Armor เกราะที่ประณีตและป้องกันได้ดีที่สุดสงวนไว้สำหรับคนขับ Chariots และนักรบพลธนูซึ่งคนเหล่านี้มักจะถูกเลือกให้เป็นเป้าหมายสำคัญอันดับต้นๆของนักธนูฝ่ายศัตรูโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่มีคันธนูจากระยะไกลพลม้าชาวอียิปต์จะขี่ม้าเข้าสู่สนามรบโดยสวมเสื้อเกราะคลุมยาวทำด้วยทองสัมฤทธิ์และที่น่าสนใจก็คือม้าจะสวมชุดเกราะนี้ด้วยจากหลักฐานบนภาพเขียนทางโบราณคดีที่ปรากฏให้เห็นทั้งฟาโรห์รามเสสที่2และตุตันคามุนต่างก็เผยให้เห็นรถม้าศึกโดยมีม้าที่สวมเสื้อเกราะคลุมด้วยสีบรอนซ์อย่างสง่างาม